สวัสดีค่
ครับ
บพอเซียนเฮียวสวัสดี
ะ
ที่ทุกท่านนะ
ครับผม ครับผมครับครับมื้อนี้ก็มาติดตามตอนแนวทางโค้งสุดท้ายของโพเซียนเฮียวครับผม เพราะว่ารอบที่ผ่านมาไอ้รอบที่แล้วช่วงอ่าตองวดนะครับ ก็ได้ชุดเต็มไป ครับแล้วก็ได้เลขดับไป ครับยังสุดเน้นนะครับได้เลขดับไปอ๋อแต่ว่าเป็นยังไงกับพ่อเลขดับ คือว่ามีอย่างเปลี่ยนแปลงก็ว่า
เลขดับนี่เปลี่ยนแปลงอยู่นี่บนนี่ <coughs> ให้ไปว่างคลิปแรกนี่มันมันเป็นศูนย์บานนี้มาเฮ็ดเบิ่งครั้งนี่ผมบอกลบคูณหารน่ะ
ครับผม อืม
ผมลืมตัวนี้นี่
อ๋อบวกเลขผิดอ่าเอาเอาบ่แมนบ่แมนอ่าลืมตัวสุดท้ายมาบวก
ลืม เอา แมนเอาหกอันนี้มันก็สิบสี่สิบสี่มาบวกหก
ครับ ครับ ครับ
มันก็เป็นยี่สิบ
ครับ
ก็เอาศูนย์มาบวกเจ็ดมันก็เลยเป็นเจ็ด
อืม ตอนแรกเริ่มบวกครับเอาแมน
มันก็เลย
ศูนย์
บวกพิษ
แล้วแค่
อยู่
เออ ตัวนี้ถือถือ
ศูนย์อยู่ศูนย์ไม่ได้ดับ
ครับ
อยู่นี่นี่
ศูนย์ไม่ดับนะครับ บนศูนย์ไม่ดับครับผมที่ถูกคือดับเจ็ดครับผมบนดับเจ็ดครับหนาวบานี่ถือใจ
ค่ะ
FC หลายหลายท่านแล้วครับแล้วก็แอดมินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถือใจแอดมินคือกัน
คักแล้วบานนี้
ศูนย์ไม่ดับบนนะจ๊ะ
ค่ะ
อืม
ถูกใจรวยไม่เลิกแล้วค่ะ
ค่ะ
ครับเอาโอเค
ล่างตัวเก่า
ครับ
เก่าคือเก่า
ล่างดับเก่าคือเก่าเนาะพอเนาะ
ค่ะ
ดับเก่าคือเก่าล่าง
ครับผม
แล้วมาเบิ่งสูตรที่ตัดเฮ็ดไว้หกสูตร
ครับเป็นยังไงแน่เนาะพ่อ
เฮ็ดไว้หกสูตร สูตรบน ตัวตัวเด่นที่สุดคือตัวนี้ มันเลยมาเข้ากับตัวนี้
แปดหกหนึ่งนะคะ
เออแปดหกหนึ่งตามที่จริง มันออกปีกายนะแปดหกหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
มันมันอาจจะมาออกก็เป็นไปได้
อืม
สูตรหนึ่งก็แปดหนึ่งแปดนะสูตรบนคือกัน
ครับ
สูตรล่างก็
เจ็ดสองบ่พ่อ
เจ็ดสอง
เจ็ดสองนี่คือเป็นตัวเป็นเลขเด่นคือ อ่าเด่นเด่นเจ็ดกับเด่นสองมาจังสิบ่ครับ
แมน
ล่างเด่นเจ็ดกับเด่นสองแม่นบ่ครับ
คำมาให้มาล่างอย่ามาบนคำมาบนมันจะติดตัวนี้
ครับ ล่างเด่นเจ็ดเด่นสอง
แล้วเก้าเจ็ดนี่มาน้ำกันบ่ได้ตัวนี้นี่ เลิกเลิกคิดเลย
ครับ
FC ก็ได้เลิกคิด ว่าเก้าเจ็ดเข้ามาก็อย่าไปซื้อหลาย
เก้าเจ็ดนี้มาด้วยกันไม่ได้
อืม มาน้ำกันบ่ได้นี่
ครับ
คักจับคู่ สมมติว่าจับคู่นี่ใครสิซื้อบน มันก็ติดเจ็ด
อืม
เขาซื้อล่างมันติดเก้าวันมันก็เลยมาน้ำกันบ่ได้จังซี่นะ
ครับผม ครับ เอามานี่ล่างนี่คือเด่นเจ็ดกับเด่นสองเนี่ยล่างนี่คือตัวเด่นแล้วเด่นเด่นเจ็ดกับเด่นสองมานี่ แล้ววันนี้อ่าบนเนี่ยพ่อบนนี่คือเด่นแปดบ่ครับมือจังไหน เด่นแปดเด่นหกเด่นหนึ่งบ่
บน นี่เด้นี่บนบน เด่นหนึ่งนี่ เห็นบ่มันหนึ่งเข่าบนน่ะมันหนึ่งเข่า
อ๋อ หนึ่งเนาะ
เออ เออหนึ่งเข่านี่เจ็ดหนึ่งก็มี
เจ็ดหนึ่งก็มี แต่ว่าติดดับแล้วแนวหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่มันบ่ขาบนนะ
ข้างบนนี่ติดดับ
ถ้าล่างมาได้
ล่างบ่ติดข้างล่างบ่ติด
ครับผม
ตัวนี้ก็ติดบนคือกันนี่
เลขหกเลขสามเลขหนึ่งมันบ่ครับ
นั่น
ให้ว่า
ว่าแต่มันสิมายากอยู่นะ
ครับ
ตัวสิบสามสามหนึ่งนี่มายากว่าแต่ก็สิซื้อไปคือเก่าเพราะว่าจุดไว้แล้วเด้
ครับ
แล้วบานนี้มันมีอย่างสี่นี่เอามาแถมมันหนึ่งหลักสิบล่างบน วันเมื่อกี้นี่บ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 ่กล้าให้ วันนี้ก็เอ๊ะให้ไปลองมึง
ครับ หลักสิบล่างบน
นี่งวดที่ผ่านมานี่มันเข้า <coughs> มันเข้าทั้งล่างทั้งบน
งวดที่ผ่านมาได้หนึ่งได้ศูนย์ได้เจ็ดได้สองมันบ่ครับ
แม่น
มันก็เข่าศูนย์หกกับเจ็ดศูนย์เนาะ
ครับ
อันนี้คือหลักสิบนะครับ เลขหลักสิบนะครับ ล่างบน
เอ่อเลขเลขหลักสิบนี่หลักสิบหลักสิบบนล่าง
ครับ ครับ เอางวดนี้มีตัวใดแน่พ่อ
วันนี้ นี่เด่นลงไปให้อยัง
อ๋อ นั่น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 
หนึ่งสาม
เออ
หลักสิบ
ห้าหก
นี่นี่นี่ลงไปให้
ครับ หลักสิบบนล่างนะครับ
อืม
นี่ครับ มีหนึ่งมีสามมีห้าแล้วก็มีหก
แต่ศูนย์มันบ่มีงวน
ฮะ
ศูนย์จะบ่มีเลย
ศูนย์มันมีหลักสิบถ้าศูนย์มานี่คือสิไปหลักหน่วยมันบ่พอ
ไปหลังหลักหน่วยนี่นี่คัดศูนย์มาเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์
อืม
มีสามตัวที่นี่
ครับ
คัดศูนย์คัดศูนย์มาหลักหน่วยเด้อ
ครับ
แต่อันศูนย์หลักสิบมันจะบ่มีแล้ว
โอ้ เอาง่ายๆเลยเนาะพอเนาะถ้าสมมุติว่าศูนย์มา ถ้าสมมุติว่าศูนย์มาบนงวดนี้
แม่น
นะครับ จะมาหลักหน่วย
มาหลักหน่วย
และถ้าตัวที่มีศูนย์อยู่หลักหน่วยตามเลขล็อกของพ่อนี่
แม่น
สิมีแค่สามหางคือเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์มีแค่นั้น
เออ
สำหรับคนมักศูนย์ซื้อแค่นี้
ก็นี่ล่ะนี่ จุดไว้นี่
บอครับสำหรับสำหรับมักศูนย์ครับสำหรับมักศูนย์เนาะ
เอ่อมักศูนย์
สำหรับมักศูนย์เนี่ยครับ
มักศูนย์นี่ซื้อเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์
อืม ครับมีแค่นี้ครับ ถ้าคนมักศูนย์เนาะ
เออ เพราะว่าแปดศูนย์มันก็เป็นศูนย์แปด
ครับ เพราะว่าศูนย์จะไม่มาหลักสิบถ้าตาม
บ่ บ่บ่บ่น่าจะมานะ
ถ้าสูตรเดินดีเนาะถ้าสูตรเดินดีนะครับเนาะแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับ
เออ บ่บ่น่าจะมา
ทุกทุกสิ่งทุก ๆอย่าง
เออ
มีทั้งความเป็นไปได้และความเป็นไปไม่ได้นะครับ ความแน่นอนที่สุดก็คือความบ่แน่นอนนี่แหละครับ เอาบาดนี้พ่อข้อคัดเลขเด่นออกมาแล้วเนาะตามสูตรเลขเด่นพ่อออกมานี่หนึ่งนี่แมันบ่ครับหนึ่งเด่นแมันบ่
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองเนาะ
มาแห้ง
หนึ่งกับสองมาแรง
มันก็นี่จังเสียหนึ่งกับสองมาแห้ง
ครับ หนึ่งกับสองมาแรงเนาะ
อ่าแต่ละสูตรนี่มัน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 สิมาแห้งหนึ่ง
ครับ อืม
ตัวนี้มันก็ติดหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ก็ติดหนึ่งติดหนึ่ง
ครับ ติดหนึ่ง
ติดหนึ่ง
ติดหนึ่งอ่า
สองก็ติดนี้สอง
ให้ว่าให้ว่าหนึ่งนี่ส่งแห้งกว่าตัวนี้เพราะหนึ่งมาหลายสูตร
หนึ่งหนึ่งส่งแห้งกว่าหนึ่ง
เจ็ดดับบนใช่ไหม
ครับ บาทนี้กะ เพราะฉะนั้น
หนึ่งเจ็ดก็ไม่ซื้อข้างบน
ตัวที่เด่นเด่นเด่นที่สุดงวดนี้น่าจะเป็นหนึ่งไหมพ่อ
แม่น
อ่า เด่น
คือว่า
เด่นสุดคือหนึ่งนะครับ เด่นสุดคือหนึ่งงวดนี้ มีที่เขียนไหม
ล่องกับสองเนี่ย
ค่ะ
คือจังสี่สอง
เอาไม่เป็นไรให้ FC ฟังก็ได้นะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีที่เขียนแล้วอะ ไม่เป็นไร
คุณพ่อคะขอถามนิดนึงค่ะแปดสี่กับสี่เก้านี้วงไหมคะ เห็นเป็นตัวสีดำ
อันนี้วง วง นี่ที่ที่แรกก็ก็ก็สิได้นั่นวงตัวนี้แล้วบานนี้มาเฮ็ดสูตรขึ้นเฮ็ดสูตรขึ้นบานนี้มันมานำกันบ่ได้
อืม ครับเพราะมันตัวหนึ่งดับบนตัวหนึ่งดับล่าง
มานำ เออ มันมานำกันบ่ได้
มาด้วยกันไม่ได้อืม
ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้
ครับ
ค่ะ
นั่น
สวยอยู่ครับพ่อ
ค่ะ
เออเปลี่ยนมา
สวยอยู่
พอดีหนูเห็นคุณพ่อวงเป็นวงดำไงคะก็เลยสงสัย
เป็นตัวนี้ วงดำนี่ชุดที่แรกนี่ว่าสิบ่เอาแล้วเนี่ย
อ๋อ
ว่าสิบ่เอาแล้วสองตัวน่ะ
เด่นหนึ่งรองสองเขียนเลยนะ
ว่าว่า ว่าสิเอาตัวนี้นี่
ครับ
ก็เลยมันในวงแล้วบานนี้ก็เลยเอาสีแดงมาทับ เพราะว่ามักทั้งสองนะ
ครับ
มักอยู่นี่
ครับ
มันก็เป็นตัวกลับกับตัวนี้
แมนครับ กลับกันเนาะ
เออสี่แปดแปดสี่มันก็กลับไว้แล้วนะ
ระวังดีๆมันกลับไว้แล้ว ถ้าตัวใดกลับไว้แล้วนี่ใครว่า
อืม เออส่วนมากมันจะออกตัวกลับ
สิออกตัวที่มีกลับ
เออ
ส่วนมากมันสิออกตัวที่มีกลับครับ ตัวมีตัวที่บ่มีกลับนี่สิได้กินข้าวเปล่า <laughs> อ่ะโอเคครับ
นี่นะคะ
ถือว่าชัดเจนแล้วคราวนี้นะครับ
คุณพ่อคะขออนุญาตนะคะ
เด่นหนึ่งรองสองเอาวางนี้เลยก็ได้นี่นี่
อืม
อ่ะเดี๋ยวบัดนี้ก็สิขอสรุปเลยครับ คุณพ่อครับ เดี๋ยวอันพ่อถ้าถ้าฟังได้ว่าที่ผมเว้าที่ถือบ่ครับ ถ้าบ่ถือให้แย้งให้ในได้อพ่อเด้อ
ครับ
เพราะว่าเลขเด่นก็คือพ่อวงให้หมดเรียบร้อยแล้ว
อืม
แน่นไอ้ปากกาแดงเราเหมือนมันจะจืดๆจางๆไหมไอ้ที่วงอะ
อ่ะมีเอ่อเมื่อกี้แท่ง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 ที่หมึกหมดเอาออกแล้วค่ะ น่าจะหมึกแห้งค่ะ
เหรอ
ให้วงซ้ำไหมคะ อันนี้เดี๋ยวทิ้งเลยนี่จะได้ชิบเดี๋ยวนะคะ นิดนึงนะคะหนูขออนุญาต
อ่าอ่าวงไป
อู้ขอวงซ้ำนิดนึง
วงเลย
ขออนุญาตค่ะ
ไอ้นั่นมอง เดี๋ยวสรุปเลขเสร็จปุ๊บผมสิถามเรื่องกระติบเข่านะพอนะ
ได้เนาะโอเคไหมคะ
อ่าได้
เอาซูมหาบัน
เดี๋ยวทำอย่างนี้ให้แล้วกัน
เดี๋ยวยังไงก็ได้อะอะโอเคอะนะครับ เดี๋ยวกะสรุปในส่วนตัวเลขของพ่อเซียนเฮียวนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับมื้อนี้มาตามตัวเน้นครับนะครับ แต่ว่าก็ได้หลายอย่างอยู่ดอกเพิ่มมากครับผม มาเบิ่งกันที่เลขเด่นก่อนครับ เลขเด่นนะครับ พอเซียนเฮียวคำนวณมาหลายๆสูตรนะครับ เด่นที่สุดงวดงวดนี้นะครับ คือเลขหนึ่งนะครับ เด่นหนึ่งนะครับ เด่นที่สุด รองสองนะครับ ส่วนเลขหลักอะเลขดับครับผม เลขดับต่องวดนี่ให้ไว้บนดับศูนย์ล่างดับเก้านะครับ แต่ว่าอ่าในส่วนบนนี่อ่าผิดพลาดนิดนึงครับผมจังได้ต้องขอโทษหลาย ๆ ด้วยครับผมพออ่าพอเซนเฮียวคำนวณมาอย่างละเอียดแล้วบาดนี้ บนดับ 7 ครับ ล่างดับ 9 นะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์ไม่ดับนะครับงวดนี้ศูนย์ไม่ดับนะครับ ส่วนเลขหลัก 10 นะครับ หลัก 10 บนล่าง งวดที่ผ่านมานี่ ถูกทั้งบนและล่างนะครับ งวดนี้หลัก 10 บนล่างอยู่ที่ 1 3 5 9 นะครับ 1 3 5 9 เอ้ย ไม่ใช่ 9 ดิ6 <laughs> หนึ่งสามห้าหกโอ้ยนี่คือหลักสิบนะครับหนึ่งสามห้าหก
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
ครับ เพราะฉะนั้นศูนย์ถ้ามาศูนย์จะมาหลักหน่วยนะครับอ่าส่วนเลขเด่นนะครับ หลังจากคำนวณเรียบร้อยนะครับ พอเส้นเหี้ยววงให้แดงๆนะครับกับหลายวงอยู่หรอกครับจังไรก็ให้ไปคัดเลือกเอา นี่คือตัวที่พอเส้นเหี้ยวคัดออกมาให้แล้วนะครับ ก็จะมี 02 04 นะครับ ติด 0 มี 02 04 นะครับ
ทิ้ง
ติดติด1นะครับ ก็จะมี 16 แล้วก็ 18 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดสามก็จะมีสามสองครับผม ติดสี่มีสี่สองมีสี่เก้าครับผม อ่า ติดหกหรือว่าหลักหกก็จะมีหกห้าหกแปดนะครับ แล้วก็แปดสี่เก้าสี่อ่า ทั้งหมดจากจากคางนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สิบเอ็ดครั้ง
สิบเอ็ดค่ะ
สิบสิบเอ็ดนี่คือตัวที่คัดออกมาให้นะครับ
เน้นเน้น
แต่ว่าบานี้ เดี๋ยวขอรบกวนนะครับ ขออนุญาตถามพอเส้นเฮลจากหน่อย ครับพ่อครับ ถ้าสิจับสามหางนี่สิเน้นสามหางนี่พ่อพี่พ่อพ่อจะมีบ่ครับ
เน้นสามหาง
ครับ ถ้าจะเน้นสามหางเน้นๆในสิบเอ็ดหางนี่ตัวใดที่จะเน้นก็มูเอาจากสามหางก็ได้ครับ
ตัวใดเป็นตัวที่ ที่คุณพ่อมักในใจที่สุดอะค่ะ
แมนแมน
มักในใจที่สุดหนึ่ง
ครับในใจที่สุดนี่เอาเอาจากสามตัว
แปดหกหนึ่งนี่มักในใจที่สุด
สามตัว
เลข
เลขสามตัว
เลขเลขสองตัว
เลขสองตัวก็ตัวนี้
มาเนี่ย
หนึ่งหก
หนึ่งหก
แนนวงเน้นเน้น
เขียนนี่วงซ้อนวงซ้อน
เน้นอีก
นี่ได้ไหมคะสีเขียวตัดไปได้ไหมหรือว่าสีแดง
อืมไม่เอาไม่เอาเอาสีแดง
เอาสีแดง
อืมเดี๋ยววงให้มัน
เอาแดงแดง
เดี๋ยวนะ
ชัดๆนี่นี่
นี่เหรอคะ
มีไหม
เอาสีแดง
เออวงเลย
หรือว่าแดงใหญ่
แดงใหญ่ก็ได้อะวงเลย
เดี๋ยวนะ หากันนะ
หนึ่งหกแล้วจะได้อีกครับพ่อ
หรือจะทำเครื่องหมายถูกก็ได้นะ
เอาสามสามหางครับ ขัดเน้นเน้นสามหางเลย
หนึ่งตัว
เอาหนึ่งห
แรกคือหนึ่งหก
ก
อันนี้คือพิเศษพิเศษเนี่ยชอบ
อ่า ครับ
ค่ะ
ที่สุด
เน้นพิเศษที่คุณพ่อชอบ
ของคุณพ่อ
จุดศูนย์สอง
ศูนย์สอง
อืม
ตัวหนักตัวหนัก อ่า
ตัวนัก
ครับผม
อีกตัวหนึ่งค่ะ คุณพ่อขา
นั่นแหละ
เก้าสี่
เก้าสี่
อือหือ อันนี้ถูกใจคนมีโชคมากค่ะ
อ่ะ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 นะครับ นี่คือให้พอเซนเฮลคัดให้
ครับ
สามหางเน้นๆนะครับเก้าสี่นะครับ มันมีตัวกลับด้วยสี่เก้าเห็นไหม
เออ
เนาะพ่อแต่ว่าหนึ่งหกนี่มีไหมตัวกลับมีหกหนึ่งไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ
บ่มี
หนึ่งหกไม่มีตัวกลับเนาะแล้วก็
ค่ะ
ไม่มีแต่ไปเข้าตัวสามตัว
ศูนย์สองก็ไม่มีสองศูนย์ไม่มีตัวกลับ
ไม่มีตัวกลับค่ะ
ตัวที่มีตัวกลับคือเก้าสี่สี่เก้า
ตัวเดียวค่ะ
นะครับสำหรับตัวที่พ่อเซนเฮลเน้นให้เน้นเน้นหนักไปที่สามหางนะครับ
สี่สองสองสี่
อืม
ไม่
อันนั้นบ่ได้หนักไงตัวเราเน้นมาสามตัว
เน้นสามตัวค่ะ ศูนย์สองหนึ่งหกเก้าสี่ให้ให้วงสี่เก้าด้วยไหมคะ เพราะว่ามันอยู่ในตัวเน้นของสามหางเขาไม่ต้อง โอเคค่ะ
อ่ะโอเคครับผมก็ถือว่าชัดเจนนะครับ ชัดเจนแล้วอ้าวบาทนี้ปึ๊บขึ้นมาหนีจักหน่อย
โอเคค่ะ
รวยไม่เลิกทำไมซื้อหกหนึ่งล่ะ
ครับ บัดนี้ให้ถามจักหน่อยนะครับบัดนี้พอเซียนเฮียวครับ ตัวเลขก็ได้แล้ว อันสิห่อเข้าไปไสคือสิห่อหลายติบแต่ <laughs> สิไปทางไกลทางไกลคือจั่งใด
ฝาก FC ฝาก FC FC อยากได้ไปจังหัน
ฮะ โอ
อ๋
้
เนี่ย
อ
อยากได้ไปฮะจังหันก็สั่งเอานี่เบอร์โทรก็เอาไว้ให้แล้ว
ค่ะ
เอาอันพ่อติบเข้ามาแต่ทางไหนคือจั่งใดครับนี่
ติบเขาย้ายเฮ็ดย้ายอยู่เฮือนเฮ็ด
โอ้แม่บ้านเพิ่นสานกระติบข้าวโอ้ย
เออแม่บ้าน มีกวางมีหยังแล้วแต่เฮา
อันนี้ลายผีเสื้อคือแมงป่อเนาะครับนี่
เอ่อลายผีเสื้อ
ลายผีเสื้อโอ้ยฝีมืองานศิลปะนะครับ งานหัตถกรรมจากมือ
เออ นี่
ลายช้าง
สร้าง
ค่ะ
อืมสานกระติบข้าวเป็นลาย
นี่ก็ล้อเก้า
ค่ะ ค่ะอืม
นี่ก็ล้อเก้า
สวยนะคะ
ตุส่วนมากนี่คนจีนนิยมแต่ตัวนี้มาสั่ง
เลขเก้า
บ่ครับ
อ่าเลขเก้า
กระติบข้าวนี่อย่าลืมว่ากระติบข้าวนี่เป็นศูนย์นะ เพราะว่ากลมๆ
วันนี้มีมาสามกระติบค่ะสามศูนย์
แต่สามกระติบสามศูนย์ เฮ้ย แล้วก็เก้าอยู่ตรงนั้นด้วยนะ อย่าลืมเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ค่ะ จดเลยครับ
พอพอเซนเนียลบอกไว้เป็นเลขในๆเดี๋ยวพ่ออ่ากระติบละจักบาท
ติบลอยๆครับ
อืมกระติบละร้อย
กระติบละหนึ่งร้อยบาท ก็คือถ้า FC ท่านใดอยากได้นี่ก็คือ
โทรสั่ง
โทรโทรสั่งได้
ค่ะ
เออโทรสั่ง
อ๋อเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรใส่ในอัน
อืม
เดี๋ยวเด้อพอเซนเนียล
ร่วมทรงเราไปค่ะคุณพ่อร้อยหนึ่งนะคะ
ค่าค่าส่งพร้อมมันก็ประมาณ150นี่แหละ
อ๋อถ้าส่งทางไปรษณีย์ให้ก็คือร้อย
อ๋อ ร้อยห้าสิบ
เออ
ห้าสิบบาท
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามารับ อ่า
เออ อัน
เอง
รับ
สินค้าด้วย
ละร้อย
มารับที่บ้านกระติบละร้อย
ตัวเอง
ค่ะ
ครับผู้อยู่ใกล้ก็มารับเอา
ครับ
ค่ะ
มันจะบ่ได้เสียค่าส่งจั่งซี้
อื
ค่ะ
ม เดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรบ่เซียนเฮียวไว้เนาะก็สิได้ค่าจังใดก็โทรหาได้ ก็คือ สนับสนุนงานหัตถกรรม
อืม
นะครับหัตถกรรมงานทำด้วยมือ
ค่ะ ค่ะ handmade ค่ะ
นะครับสานมือ handmade ครับผม
อันนี้ก็จะอยากให้เรามีรายได้นำ
ครับ อยากให้แม่บ้านมีรายได้นำโอ้
ค่ะ
แต่ว่าฝีมืออยู่พอโอ้ย
นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ให้นะคะ อันนี้ลายผีเสื้อนะคะ
ครับลายผีเสื้อทุกวันนี้
นี่นะคะ งานนี่นะคะ
หาคนที่สิมีฝีมือมาเฮ็ดในสิ่งเหล่านี้นี่น้อยอีหลี
ค่ะตัวนี้สารจากไม้ไผ่ใช่ไหมคะคุณพ่อ
นะครับ
แม่น
นี่นะคะ กว่าจะเหลากว่าจะกรีดไม้เสร็จนะคะ นี่นะคะด้านในก็ค่อนข้างแน่นหนาทีเดียวนะคะ
อืม
โอเคนะคะ กำลังสวยเลยค่ะ
นะครับไม้ไผ่นะครับ
ขนาดกระทัดรัดนะคะ
ข้างในมันก็บ่เป็นสีเวลาเรา
ครับ
ค่ะ
คันมันเป็นสีใส่เข้ามันจะ
นี่นะคะ
ครับข้างในไม่
เปื้อน
เป็นหมายเลขเก้านะคะ
ได้เป็นสีนะครับสีจะอยู่แค่ข้างนอกเท่านั้นครับผม
ค่ะ นี่นะคะ ด้านใน
สองสั้น
สะอาด
อืม
จับสองสั้น
ปลอดภัยนะคะ
ครับ
สารสองชั้นค่ะ
โอ้ฝีมือฝีมือ
นะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูทั้งสามลายเลยค่ะ
เอา นะครับ
นี่นะคะ ลายช้างนะคะ
ครับเบอร์โทรพ่อเซียนเฮียว ศูนย์เก้าแปด สี่ห้าศูนย์ เจ็ดห้าห้าศูนย์
เขียนไว้นะ
นะครับ
เผื่อมีมีใคร
อ่ะเขียนไว้แล้วค่ะ
ศูนย์เก้าแปด สี่ห้าศูนย์ เจ็ดห้าห้าศูนย์
เขียน
จดแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็มีค่ะ
อืม
เดี๋ยว นี่เลย อันนี้ครับ เบอร์โทรพ่อเซียนเฮียวครับ ศูนย์เก้าแปด สี่ห้าศูนย์ เจ็ดห้าห้าศูนย์นี่ครับ เอา
นี่นะคะ เบอร์โทรพ่อเซียนเฮียวค่ะ 0984507550 นะคะ 0984507550 นะคะ หากสนใจหรือต้องการกระติบข้าวนะคะ ที่สารจากมือนะคะทำมือขึ้นมาเองนะคะ สารจากไม้ไผ่เนาะ ตัวนี้นะคะติดต่อพ่อเซียนเหียวได้เลยนะคะ สามารถมารับได้ด้วยตนเองหรือส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ
อืม
ส่วนรายละเอียดสามารถติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ
อ่า แล้วมีหลายบ่พ่อ
บ่นี่เฮ็ดเป็นตัวอย่าง
เอาให้เป็นตัวอย่าง
เออเฮ็ดเป็นตัวอย่างหมดเลย
ครับ
ค่ะ
บ่แต่เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
ครับ ก็คือเฮ็ดไป
ค่ะ
เพราะว่า
เรื่อยๆอยู่คือกันเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เอามาให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง
เออเฮ็ดไปเรื่อย
แต่ว่ากสานไปเรื่อยๆเนาะ
ๆได้นั่น เออสานไว้ มีผู้ต้องการก็มาเอาจังซี่นะ
ครับผม
ค่ะ
ส่วนมากมันก็นั่นน่ะไปจังหันนะ
ครับ เอาไว้ถ้าไปวัดไปว่าเนาะห่อเขาไปให้ไปหน้าก็ได้เนาะพ่อเนาะ
จังหัน ไปวัด ครับ
เอาบาดนี้ก็ในส่วนตัวเลขก็ถือว่าชัดเจนแล้วโค้งสุดท้ายนะครับ ก็คือสิ
คือสิบ่บ่พลาดอีกหรอกบ่มาวันนี้ก็ได้
อ่า ครับ
แต่เซียนเหี่ยวอยากให้ FC เบิ่งจุดสี่จุดนี่ก็บ่หลายตัว
เอาสี่จุดจังไหนพ่อ
สี่จุดนี่
จุดตัวเน้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
จุดตัวนี้นี่หลักหลัก
โอ้หลัก มีหลักหนึ่งหลักสามหลักห้า
นี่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 ออกจากนี้
อ๋อหนึ่งสามห้าหกบ่พ่อ
เอ่อ
อืม
ออกจากนี้ เพราะว่าจุดไว้แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าสิไปลงทุนละ
โอเคครับ ครับ
ต่อไปนี่สิไปลงทุนแล้ว
ครับผม
อันนั้นระหว่างหนึ่งหกกับหนึ่งแปดนี่ทั้งทั้งคู่เหรอคะ
แม่น
อ่าจุดตรงนี้
เพราะว่าไล่มาแต่พี่น่ะมันสิสี่ตัว
โอเคค่ะ แล้วก็จุดตรงตรงเจ็ดใช่ไหมคะ
เออ
คือติดหนึ่ง
ก็คือตามหลักนั่นแหละหลักสิบนั่นแหละ
สามเจ็ด
ค่ะ
อืม
ติดหนึ่งมีหนึ่งหกกับหนึ่งแปด
นะครับ เพราะหลักสิบมีหนึ่งมีสามมีห้ามีหก
ค่ะ แล้วก็ห้าเก้า
อืม คุณพ่อยับเข้ามาพี่นะคะยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ
โอเคค่ะ หนูจุดใส่ให้สี่จุดแล้ว เรียบร้อยเนี่ยนะคะอึ๊บ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ไล่จุด
ตามจุดเลยค่ะ
อ่ะโอเคครับผม
ค่ะ
อ่าจังไดกะสิรบกวนพ่อเซียนเฮียวซ้ำนี่แหละครับ บาทนี้
ครับ
จังไดกะขอบคุณพ่อเซียนเฮียวหลายๆครับ ผมที่แบ่งปันแนวทาง พร้อมทั้งให้ตัวเน้นนะครับงวดนี้ก็ขอให้เฮงปังๆคือเก่าครับผม ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ